ส้มน้ำตาลหวานๆ นะคะ ส้มน้ำตาลหวานๆ ส่องไฟหาเอาเด้พี่น้อง <coughs> ไฟฉายส่องเอา <laughs> ไฟฉายส่องเอาเด้อ อันนี้เป็นข้าวโพดอ่อนเด้อค่ะเด้อ นี่ข้าวโพดอ่อน มีหอมกระเทียม มีแครอท มีขนมจีนนะคะ มีต้นหอมผักชี มีถั่วพลู อันนี้ถั่วพลูจ้ะ อ่อนๆ มันอยู่ในถุงพี่น้อง อันนี้ดอกหอมนะคะ ดอกหอม เอาไปผัดหมูผัดไก่ ใครอยากอันใดก็ผัดอันนั้นล่ะพี่น้อง ผลไม้สดผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ มาส่งกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเอ้ย พริกขี้หนูก็สด ขี้หนูแดง เดี๋ยวจะลอดออกไปทางนี้ กวางตุ้งฮ่องเต้ กะหล่ำปลีนะคะ กะหล่ำปลี มะเขือยาว แตงร้านแตงกวานะคะ หัวไชเท้า ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ ผักสดผลไม้สด พี่จำลองก็หาคอนเทนต์ล่ะพี่น้องเอ้ย กลางคืนส่องไฟหาเอาคือกบ ผักสดจากรถพุ่มพวงนะคะ พรุ่งนี้เช้าตี 5 ออกแล้วค่ะ ออกจากบ้านแล้ว ตี 5 ตี 5 ครึ่ง แล้วแต่จะตื่นทัน ไม่เกินตี 5 ครึ่ง ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจค่ะ ผลไม้สดผักสด คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่